นั้นบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วท่านทั้งหลายก็ตั้งใจฟังธรรมะว่าด้วยพระวินัย ของพระเดชพระคุณนัญญคุณพระโพธิวงศาจารย์วัด ราชโอรสาราม ซึ่งท่านเป็นบัณฑิตในทาง พระพุทธศาสนาและก็ทางสังคมก็ยกย่องท่านให้ตั้งใจฟังเป็นธรรมะที่เข้าใจง่ายและก็ ถูกต้องตามเนื้อหาสาระของพระบาลี ขอเชิญ
โอกาสังเมภันเตเทโรเดตุวินยกทังกเทตุง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บัดนี้จะได้อ่านพระวินัยบัญญัติ รจนาโดย พระมหาโพธิวงศาจารย์ วัดราชโอรสาราม ปาราชิกสิกขาบทที่หนึ่ง ใน วินีตวัตถุ วินีตวัตถุคือเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงวินิจฉัยแล้ว หมายถึงเมื่อมีการกระทำอันส่อว่าจะเป็นการล่วงละเมิด ข้อบัญญัติเกิดขึ้น โดยมีภิกษุไปทำขึ้นและเรื่องนั้นถูกนำขึ้นมากราบทูลให้ทรงทราบ ทรงรับสั่งตัดถามโดยวิธีเดียวกับ วิธีการบัญญัติสิกขาบทแต่ละครั้ง แล้วทรงวินิจฉัยว่าเป็นอาบัติหรือไม่เป็นอาบัติ วินีตวัตถุเช่นนี้ ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ในเกือบทุก สิกขาบท ซึ่งสามารถนำมาเป็นตัวอย่างเทียบเคียงตัดสินในการปรับอาบัติของ พระวินัยธร ได้เป็นอย่างดี และได้ปฏิบัติสืบมาจนทุกวันนี้ ในสิกขาบทนี้มีวินีตวัตถุจำนวนมาก และพระพุทธเจ้าทรงวินิจฉัยตัดสินไว้ด้วยพระองค์เองเช่น ภิกษุรูปหนึ่งเสพเมถุน กับลิงเพศเมีย ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งปลอมตัวเป็นคฤหัสถ์ไปเสพเมถุนทรงตัดสินว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งสอดนิ้วมือเข้าไปในองค์กำเนิด ของเด็กหญิงจนเธอสิ้นชีวิต ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุรูปหนึ่งมีหลังอ่อนก้ม ตัวอมองค์กำเนิดของตน ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งมีองค์กำเนิดยาว ยก องค์กำเนิดขึ้นอม ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งสอดองค์กำเนิดเข้าไปในองค์กำเนิดของศพ ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งใช้องค์กำเนิดเสียดสีกับ เครื่องหมายเพศแห่งรูปปั้น ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งใช้องค์กำเนิดเสียดสีกับเครื่องหมายเพศแห่งตุ๊กตาไม้ ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งถูกผู้หญิงชวนให้เสพเมถุนกับตน ภิกษุไม่ยอม นางบอกว่าจะพยายามเองขอให้อยู่เฉยๆ จึงยอมให้นางเสพเมถุน ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งเสพเมถุนกับศพ ซึ่งส่วนใหญ่ยังสมบูรณ์อยู่ยังไม่ถูก สัตว์กิน ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ภิกษุรูปหนึ่ง เสพเมถุนกับศพซึ่งส่วนใหญ่ถูกสัตว์กัดกินแล้ว ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติทุจใจ ภิกษุรูปหนึ่งเก็บกระดูกของสตรีที่ตนเคยรักซึ่งถูกทิ้งไว้ในป่าช้ามาประกอบการเข้าจนเป็นรูปร่างแล้วสอดองค์กำเนิดไปตรงช่อง เครื่องหมายเพศสตรี ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งเสพเมถุนกับนาคเพศเมีย ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งเสพเมถุนกับบัณฑะกระเทยทรงตัดสินว่า ต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ได้อ่านพระวินัยมุขเล่มหนึ่ง ในหัวข้อวินีตวัตถุ ยังไม่จบขอยุติ อายังวินยากถามายาภาสิตาซาไทสมันเตหิสังละเคตับบา
การฟังธรรมะในเรื่องของพระวินัย เกี่ยวกับ สิกขาบทที่พระจะต้องประพฤติปฏิบัติ เป็นเรื่องเฉพาะพระ ที่จะต้องศึกษาให้ละเอียด แล้วก็มีข้อปลีกย่อยต่างๆเยอะแยะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่โยมจะได้ฟังเนี่ยน้อย ดังนั้นการที่ได้มีโอกาสฟังอย่างนี้ เราก็จะได้ความรู้ แล้วก็พยายามที่จะพิจารณา หลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่องธรรมะกับวินัยนั้นต่างกันยังไง วินัยเป็นเรื่องกำจัดความเสียหายที่หยาบๆซึ่งเป็นของชาวบ้านเป็นของเลว ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในธรรมจักรนะฮีโนเป็นของเลว เป็นของต่ำ แล้วก็คัมโมเป็นของชาวบ้าน โปตุชนิโกเป็นของปุถุชนคนที่ยังหนาไปด้วยกิเลส อนาริโยไม่ใช่ของพระอริยะหรือไม่ประเสริฐ อนัตถสันหิโตไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ทั้งโลกนี้และโลกหน้าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมรรคผลนิพพาน รวมความว่าเรื่องจิตของบุคคลผู้เกี่ยวข้องด้วยกามารมณ์เนี่ย วิจิตรพิสดารมากนะ นั้นญาติโยมที่ฟังโอ้พระท่านรู้ มีอารมณ์สุนทรีนะ รู้จักเลี่ยงทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ สำเร็จความประสงค์ที่ตนตั้งไว้ในเรื่องของกามารมณ์ ถ้าฟังดูแล้วก็ให้ได้ปัญญาเนาะ ว่าเรื่องกิเลสเรื่องอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำได้ทุกเรื่องไม่น่าจะทำก็ทำได้ นี่แหละเป็นเรื่องของกิเลสละเอียดอ่อนเหมือนกัน ธรรมะละเอียดอ่อนอย่างไรกิเลสก็ละเอียดอ่อนเช่นนั้นฉันนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เปิดโอกาสให้โยมได้ศึกษาวินัยของพระได้เนี่ย บางอย่างก็ล่อแหลมเหมือนกันนะ บางอย่างก็ไม่ควรจะทราบหรอก เพราะเป็นเรื่องเฉพาะ แต่ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติเนี่ย ก็รู้แล้วว่าธรรมวินัยนั้นเป็นตัวแทนศาสดา นั้นคนที่เข้าใจในเรื่องเหล่านี้ ถ้าวางใจไว้ให้เป็น ธรรมะเนี่ย เราก็จะได้แง่มุมของการประพฤติปฏิบัตินะ เพราะว่ากิเลสเนี่ยเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมทำทุกอย่างที่คิดว่าไม่น่าจะทำก็ทำได้ เนี่ยเพราะกิเลสเขาก็ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะ กิเลสนี่ก็ไม่ได้หยาบช้าทารุณเหมือน กับพวกโทสะพวกโมหะนะ พวกราคะเนี่ยก็เรียกว่าวิจิตรพิสดารสุนทรีนะเพราะงั้นเนี่ย เพราะนั้นอันนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยคิดว่าน่าจะเข้าใจดีกว่าพระนะ ว่าเล่ห์เหลี่ยมของเรื่องกิเลสและตัณหามีอย่างไรเนี่ย พระยังแค่นี้แล้วนะและโยมจะแค่ไหนล่ะอันนี้ไม่ได้ว่ากันหรอกเนาะ แต่ให้รู้เถิดว่าเรื่องกิเลสนั้น ธรรมะละเอียดอ่อนอย่างไรกิเลสเขาก็มีความละเอียดอ่อนอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงต้องมี ทั้งหยาบทั้งกลางทั้งละเอียดนะ ทั้งอนุสัยเนี่ยนอนเนื่องอยู่ในสันดานอะไรต่างๆเนี่ย มันการจะถอนกิเลสได้แต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดา จะต้องใช้กำลัง ตั้งแต่บารมีมาตั้งแต่อดีตด้วยนะ บารมีในอดีตมาตั้งแต่ทานบารมีทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมี แล้วก็มารวมกันกับศรัทธาปสาทะความเพียรที่ในปัจจุบันเนี่ย เพื่อที่จะมาสำรอกกิเลสเหล่านี้ให้ออกไปเสีย ให้เหลือแต่ความสะอาดและบริสุทธิ์จริงๆเนี่ย นั้นถ้าเราไม่ได้ตั้งข้อสังเกตไม่ได้ศึกษาเนี่ยเห็นว่าบางอย่างมันก็ดีนะ แต่ดีมาในรูปของความประสงค์ร้ายนะ เหมือนกับกินทำของอร่อยอร่อยเนี่ยโอ้กินอร่อยอร่อยดีจัง แต่สิ่งที่ตามมาความอ้วนเอ่ยไขมันเอ่ยเบาหวานเอ่ยโอ้คิดบัญชีกันเรียกว่าส่งบัญชีไม่ทันทีเดียวละ นี่แหละเพราะนั้นการอยู่ในสังคมอยู่ในโลกเราก็จะต้องศึกษาให้รู้ในเรื่องต่างๆเนี่ย แล้วก็อย่างเรื่องสมณสัญญาที่พระได้สวดมนต์แปลในวันนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอนพระโดยเฉพาะ แต่โยมจะนำไปปฏิบัติก็ไม่ได้ผิดนะ เนี่ยลองปฏิบัติดูหรือว่าสิ่งเหล่านี้ บัดนี้เรามีเพศ ต่างจากผู้อื่นแล้วเป็นพ่อคนแม่คนเป็นนายคนเป็นพี่คนเป็นน้องคน จะทำให้เหมือนกันอย่างอื่นก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน นั่นเรื่องธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เรานำมาประพฤติปฏิบัติเนี่ย ให้เข้าใจเข้าถึงและพัฒนาอย่างละเอียดนะ เพราะของบางอย่างกินดิบได้กินทั้งกากได้ ของบางอย่างต้องเอากากออกแล้วกินแต่น้ำ ของบางอย่างกินแต่น้ำก็ไม่ได้ต้องเคี่ยวให้งวดนะให้เหลือแต่ของล้วนๆอะไรเป็นต้นเหล่านี้ นั้นในชีวิตประจำวันของเราก็ไม่ต่างอะไรกันหรอก นั้นวันนี้ก็เป็นวันที่จะต้องพักนะ แล้วว่าอยู่กับบ้านกับเรือนหรือว่าจะเป็นวันเที่ยววันจ่ายอะไร เราไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนก็นั่งสมาธินั่งสบายๆแล้วส่งอารมณ์ไป เคยไปเที่ยวที่ไหนบ้างได้อะไร ดีชั่วยังไงก็พิจารณาอย่างเนี้ยเขาเรียกว่า สัญจรทางวิญญาณ นะเรียกว่าทัวร์ทางจิตนะ ถ้าทำได้อย่างนี้เราก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง สิ่งที่เราไปประสบมาแล้วดีหรือชั่วถูกหรือผิดควรหรือไม่ควร สุดท้ายเราก็สามารถที่จะได้ข้อคิด จากชีวิตนี้ว่าเราควรจะดำเนินไปอย่างไร เพราะฉะนั้นในโอกาสที่ พระสงฆ์ทั้งหลายได้มาร่วมกัน ทำวัดสวดมนต์ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันโกนแล้ว พรุ่งนี้ก็คิดว่าเป็นวันอุโบสถ แล้วก็พระจันทร์เต็มดวง นี่ถ้าเราจะเคยทำอย่างที่ทำมาก็คือสวดมนต์จนกระทั่งพระจันทร์ตรงศีรษะเนี่ย มันก็หนึ่งญาติโยมก็จะเสียเวลาไปครึ่งคืนนะ แล้วก็พลังเหล่านี้มันก็ มีอยู่จริงแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ตรงนี้หมดหรอก เพราะวันนี้ก็จะประยุกต์เอา ก็จะทำวัดตามปกติสัก 3:30 ก็ แต่พระจะทำอุโบสถเดี๋ยวให้เจ้าอาวาสก็ได้แจ้งไปยังพระที่จะมาร่วมทำวัด ที่วัดช้างฟุบ สัก 3:30 ว่า 4 โมงเราก็ 4 โมงเสร็จๆแล้วก็ทำวัดสวดมนต์ ก็ไม่เกิน 6 โมงละวันนี้จะต้องพิเศษหน่อยนึง เพราะจะให้สวดเหมือนกับอย่างที่เคยสวดวันพระจันทร์เต็มดวง เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายที่มีความเกี่ยวข้องกับวัดป่าของเรา แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องได้สนับสนุนเนี่ย ก็ได้รับประโยชน์จากการที่พระสงฆ์ท่าน ได้เจริญมนต์ภาวนาบทพิเศษ เพื่อจะให้เหล่าเทพพยดาอารักษ์ทั้งหลายได้อนุโมทนา อานิสงส์เหล่านี้ก็จะ แผ่ไปยังญาติโยมทั้งหลายที่นับถือพระพุทธศาสนา ตั้งใจบำเพ็ญคุณงามความดี จะได้ไม่ตกไปสู่ กิเลสมาร ทั้งหยาบทั้งกลางทั้งละเอียด เราก็จะได้เป็นอิสระในอนาคตอันใกล้ หรือ ในปัจจุบันใกล้อนาคตเนี่ย ก็คือจะได้สำเร็จ ความเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ขออนุโมทนาท่านทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมกันทำวัดสวดมนต์ แล้วก็ขอเจริญแผ่เมตตา ให้กับสัตว์ทั้งหลาย เพื่อให้ทางของเรานั้นดำเนินไปในบารมีที่ปราศจากอุปสรรค ตามพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี และบารมีที่เทพเทวดาทั้งหลายได้อนุโมทนาทำกันมา ขอให้เราทั้งหลายได้รับประโยชน์อันนั้นโดยทั่วกัน